สวัสดีค่ะทุกคนข้าวข้าวพาไปโซยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมิวนิกกันจ้า มิวนิกมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วนะคะ ใครรู้บ้างคะเพิ่งรู้ อ่ะๆจะพาไปกินร้านนี้นะคะ มีชื่อว่าชาไทย อยู่ที่ Rosenheimer Straße นะคะ Straße อะไรก็ไม่รู้ไปหาดูเอา แบบว่าน้ำลำไยเขาแก้วใหญ่มากเท่าหน้าเลย แก้วนี้นะคะ ห้า ยูโรกว่าๆถ้าจำไม่ผิด ร้านเขาไม่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะ มีอย่างอื่นด้วยซึ่งจำไม่ได้ เรามุ่งจะกินก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น ช้อนส้อมสะอาด มีโซนนั่งทางข้างนอกและข้างใน ใครหิวก๋วยเตี๋ยวแวะมามิวนิกก็มากินร้านนี้ได้นะ เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่าเขาอยากรีวิว ดูสิแกมันน่ากินขนาดไหน มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะ ผักเคียงเขาก็มีให้พร้อมทั้งใบโหระพาและถั่วฝักยาว เอ้ยทำไมเรียกว่าถั่วฝักยาววะนั่นถั่วงอก ลูกชิ้นเขาก็ให้มาสามลูกเลย จุกๆ น้ำซุปเข้มข้นนะคะ แต่ว่าออกไปทางเค็มหน่อย ข้าวคือปรุงพริกกับน้ำส้มคืออร่อยเลย ข้าวสั่งเส้นเล็กมานะคะ เส้นเล็กเขาลวกไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะมีแต่เส้นแห้งไม่มีเส้นสดนะคะ แต่ทีเด็ดอยู่นี่เลยค่ะ เนื้อตุ๋นค่ะแม่ อร่อยมาก ตาลุกวาวเลยจ้า ยังไม่หมดแค่นั้นขนมหวานเขาก็มีเอ้ยเขาเรียกอะไรอะเค้กมะพร้าวอ่อนเหรอ เป็นเค้กใบเตยแล้วก็ top ด้วยมะพร้าวอ่อนแบบ creamy มาก เขาให้เนื้อมะพร้าวเยอะสุดๆ แกแล้วมันไม่หวานมากมันแบบกินได้ทั้งก้อนคนเดียว อีกสองก้อนก็ยังไหวเอาเถอะ พนักงานบอกว่าเจ้าของร้านทำเองแกมันอร่อยมาก หลังจากครั้งนี้ข้าวคิดว่าข้าวก็น่าจะไปอีก เพราะว่ามันอร่อยนะ หาร้านที่อร่อยอร่อยแบบนี้มานานมาก ในเยอรมันคือหายากสุดๆจ้ะ แล้วร้านก็สะอาดน่านั่งน่าเข้าน่าชม ดูดิกินอิ่มจนแก้มปริแหละไปแล้วบ๊ายบาย